สวัสดีค่ะ พบกับเมนูหาง่ายๆกับ YouTube Channel ช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำขนมไทยค่ะ เมนูวุ้นกะทิฝอยทองนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ส้มโอก็มีฝอยทองหนึ่งขีดนะคะ ทั้งหมดนี้หนึ่งขีด หน้าตาน่าทานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นวุ้นกะทิและวุ้นฝอยทองนะคะ ขนมไทยทำง่ายค่ะ มีส่วนผสมน้อย เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำวุ้นฝอยทองกันนะคะ นำฝอยทองมาตัดค่ะ เพื่อให้ทานง่าย เติมน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะ ใส่ผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แช่วุ้นไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ ให้ผงวุ้นอิ่มตัวชุ่มน้ำค่ะ นำขึ้นตั้งไฟนะคะ ต้มให้ละลายค่ะ เคี่ยวจนกระทั่งวุ้นมีลักษณะหนึบๆนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวง คนให้ละลายนะคะ